ในขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นวิธีการนำจำนวนสินค้าเข้าระบบอีกวิธีหนึ่ง คือการรับสินค้าเข้าคลังโดยตรง ขั้นตอนการทำงานจะคล้ายกับวิธีการซื้อสินค้านะครับ แต่จะต่างกันตรงที่การรับสินค้าเข้าคลังจะไม่มีเรื่องเจ้าหนี้ เริ่มต้นนะครับ ให้คลิกที่เมนูสินค้าคงคลัง จากนั้นคลิกเลือกเมนูรับสินค้าเข้าคลัง เมื่อเปิดหน้ารับสินค้าเข้าคลังขึ้นมาแล้วนะครับ โปรแกรมจะทำการสร้างรหัสเลขที่เอกสารให้โดยอัตโนมัติ หรือสามารถคีย์เลขที่เอกสารที่ต้องการได้ในช่องนี้ จากนั้นให้ทำการเลือกสินค้าที่จะรับเข้าระบบ โดยคลิกที่ช่องรหัสสินค้าในบรรทัดที่ 1 เราสามารถยิงรหัสสินค้าได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ หรือกดปุ่มค้นหาสินค้าเพื่อค้นหาสินค้าที่ต้องการ ที่หน้าต่างค้นหาสินค้านะครับ เราสามารถพิมพ์ค้นหาสินค้าได้จากรหัสหรือชื่อ โดยพิมพ์แค่คำค้นหาบางส่วน เมื่อค้นหาสินค้าที่ต้องการได้แล้วนะครับ ให้ทำการคลิกเลือกสินค้า จากนั้นสินค้าที่เลือกจะแสดงข้อมูลในบรรทัดที่ 1 จากนั้นให้ทำการระบุจำนวนที่จะรับเข้า ถ้ามีสินค้าตัวอื่นอีกนะครับ ก็ให้คลิกเลือกในบรรทัดที่ 2 ต่อไป เมื่อทำการเลือกสินค้าที่จะนำจำนวนเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่มบันทึกข้อมูล1ครั้ง จากนั้นกดยืนยันการบันทึกข้อมูล หลังจากบันทึกข้อมูลการรับสินค้าเข้าคลังแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขข้อมูลเอกสารได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนสินค้า การแก้ไขราคา โดยเมื่อทำการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่มบันทึกข้อมูล1ครั้ง เพื่อจัดเก็บข้อมูลที่ทำการแก้ไข